สมาธิ พลังจิต แจ้งเจตจำนง ต่อความสำเร็จ การใช้พลังจิต คือการกลับเข้ามาสู่ภายใน รับรู้ความรู้สึก รับรู้ความคิด ทุกมิติที่เกิดขึ้นภายใน ความรู้สึกหนักแน่น มุ่งมั่น ชัดเจนต่อเป้าหมาย ต่อความต้องการ ต่อแรงปรารถนาทั้งหมด หายใจเข้าลึก ยาว สัมผัสรับรู้ถึงความสงบลึกภายใน หายใจออกยิ่งทำให้รู้สึกสงบมากขึ้น นำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าและออก ด้วยความรู้สึกสงบ สันติ และมีความสุข เมื่อหายใจเข้า ความรู้สึกยิ่งขยายใหญ่ขึ้น เมื่อหายใจออก ความสงบยิ่งชัดเจนมากขึ้น อยู่กับลมหายใจเข้าและออกสักครู่หนึ่ง รับรู้กับทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น รับรู้กับความคิดที่ผ่านเข้ามา น้อมจิตลงสู่จักระที่หนึ่ง นำความมั่นคง มั่งคั่งทางด้านการเงิน สถานการณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงิน การงาน ที่อยู่อาศัย ความมั่นคงทั้งหมดต่อการดำรงชีวิต ถูกนำกลับเข้ามา ถูกสร้างขึ้นมา ถูกเนรมิตขึ้นมาภายใต้จักระที่หนึ่งอย่างมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์จากทั่วทุกสารทิศ ถูกดึงดูดเข้ามา สร้างสรรค์ขึ้นมา เตรียมพร้อมทุกอย่าง ทุกสรรพสิ่งได้รับการจัดเตรียมจัดการอย่างสมบูรณ์ รักษาระดับลมหายใจไว้ หายใจเข้าและออก ให้สมดุล น้อมจิตขึ้นมาที่จักระที่สอง หายใจเข้า น้อมนำความรักตัวเอง ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว ความภาคภูมิใจในตัวเอง ความสุข สงบ สันติ ความศรัทธา ความแน่วแน่ ความเชื่อมั่นต่อตัวเอง ที่เต็มไปด้วยความรัก รักทุกอย่างที่คุณเป็น เคารพ ศรัทธากับทุกสิ่งที่คุณเป็นอยู่ อารมณ์ ความคิด ความรู้สึก ไหลเวียนทั่วทั้งจักระ สมดุล กลมเกลียว พร้อมแรงปรารถนาที่ผ่านเข้ามาจากลมหายใจของคุณ ทำให้จักระที่สองเกิดความสมดุลสมบูรณ์ในทิศทางของความรัก หายใจเข้าออก ด้วยความหนักแน่นมั่นคง นำจิตขึ้นมาที่จักระที่สาม หายใจเข้า นำความกล้าหาญ ความคิดสร้างสรรค์ ความเด็ดเดี่ยว ความอ่อนโยน นอบน้อมถ่อมตน เข้ามาสู่จักระที่สาม คุณหายใจออก ยิ่งรู้สึก นุ่มนวล สงบ ผ่อนคลาย หายใจเข้า ความกล้าหาญนั้น ยิ่งเพิ่มพูนทวีคูณมากขึ้น ยิ่งทำให้รู้สึกมั่นคง มั่นใจ เชื่อมั่น และรู้สึกภูมิใจต่อตัวเอง ทิศทางของการใช้ชีวิตชัดเจนมากขึ้น ความรู้สึกชัดเจนมากขึ้น ความอ่อนโยน ความสงบ ความนอบน้อม ชัดเจนมากขึ้น อยู่กับลมหายใจด้วยความสุข สงบ น้อมจิตขึ้นมาที่จักระที่สี่ จักระหัวใจ หายใจเข้า นำความรัก นำความเมตตาเข้าสู่จักระหัวใจ เปิดกว้างขยายอย่างอิสระ เปิดรับความรัก ทั้งต่อตัวเองและรับความรักจากคนอื่น ขยายความรักจากจักระหัวใจผ่านลมหายใจ แผ่ซ่านไปทั่วทั้งอณูเซลล์ในร่างกาย แผ่ความรักไปสู่ตัวเอง สู่ความดี ความร้ายกาจ ความมืด และสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย เปิดรับความรักและให้ความรักอย่างสมดุล อนุญาตตัวเองให้เป็นผู้ที่ได้รับความรักและให้ความรักอย่างง่ายดาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทุกการหายใจเข้าและออก สัมผัส รับรู้ถึงความรัก ความสุข สงบภายใน น้อมจิตขึ้นมาที่จักระที่ห้า หายใจเข้า นำความกล้าหาญที่เป็นความจริงทั้งหมด สำแดงความจริงเกี่ยวกับตัวเองทั้งหมดออกมา ใช้วาจาสื่อสารทุกความจริง ผ่านความรักความเมตตา สื่อสารทุกอย่างด้วยความสร้างสรรค์ สร้างโลก สร้างความจริง สร้างทุกสิ่งให้เกิดความมหัศจรรย์ ให้สวยงามบนโลกใบนี้ ความจริงทุกอย่างที่ออกมาจากคุณ จะเปลี่ยนแปลงชีวิต รักษาระดับลมหายใจเข้าและออก น้อมจิตขึ้นมาที่จักระที่6 หายใจเข้านำความรักเข้าไปสู่จักระที่6 ตาที่3 นำความรักเข้าไปรับรู้ เข้าไปเข้าใจ สร้างวิสัยทัศน์ สร้างสิ่งที่สมบูรณ์แบบ สร้างแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ นำความรักเข้าไปขยายปัญญา เข้าไปขยายสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรับรู้ ขยายความจริงเกี่ยวกับอดีต ปัจจุบันและอนาคตของคุณ ความรักนี้จะทำให้คุณสามารถมองเห็นอนาคต สามารถที่จะมองเห็นดวงชะตาของคุณเองได้อย่างชัดเจน รักษาลมหายใจเข้าและออกอย่างสมดุล น้อมจิตขึ้นมาที่จักระที่7 หายใจเข้า น้อมรับแสงสว่างจากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพระผู้สร้าง น้อมนำความศักดิ์สิทธิ์ ความมีสติปัญญาอันล้ำเลิศ เข้ามาสู่จักระที่7ของคุณ นำความรัก นำความสูงส่งของตัวตนที่แท้จริงของคุณ เทวดาผู้นำทาง จิตเดิมแท้ที่เป็นรากเหง้าที่แท้จริง ได้เชื่อมต่อ ได้เป็นหนึ่งเดียวแล้ว จากนี้ไปสติปัญญาอันล้ำเลิศได้เกิดขึ้น ได้ถูกสร้างขึ้น ได้ถูกฟื้นคืนกลับมาใหม่ พลังอำนาจภายใน ความเป็นอัจฉริยะ ความกล้าหาญ ความเก่ง ความดีงาม ความรัก ความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทุกสิ่งได้ถูกจัดเรียงจัดวางไว้แล้วอย่างสมบูรณ์ ในจักระทุกจักระ จงเชื่อมั่น ศรัทธา เคารพ นับถือต่อตัวเอง ทุกสิ่งคุณมีอยู่แล้วสมบูรณ์จากภายใน จักระคือขุมทรัพย์หนึ่งเดียวที่คุณมี จงขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวิวัฒนาการของคุณ ได้เริ่มต้นขึ้น สมบูรณ์มากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ